อ้าวว่าไง
สวัสดีครับ ตอนนี้ฮะ ผมอยู่เซ็นทรัลเวสเกตครับ ครั้งแรกเลยที่มาเดินที่นี่ฮะ
นั่นนะสิ
นะ
อยู่แต่ในเมืองแหมพาออกมาข้างนอกหน่อยทำเป็นหลง
<laughs> หลงเลยฮะเมื่อกี้
แหม ปะโถวันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาดูนี่ครับ กิจกรรมของทาง Toyota ครับ Toyota C-HR Day
C-HR Day อ๋อวันนี้เขามีอะไรเด่นๆกันเนี่ยมาจัดงานกันที่นี่
ครับผม นี่ ก็เราจะมาดูรถนะฮะ Toyota C-HR ในรุ่นของ GR Sport นะครับผม แล้วก็จะมีพวก
ฮะ
Altis GR Sport แล้วก็จะมีToyota Corolla Cross GR Sport มาโชว์กันอยู่ณตรงนี้ครับที่เซ็นทรัลเวสเกตอย่างนี้แล้วก็อีกหนึ่งจุดสำคัญนะฮะ
อืม ครับ
ของในงานนี้ที่ผมน่ะต้องมาเลยนะฮะ เพราะว่านี่เลยเขามีบริการใหม่นะครับ จากทาง Toyota นะครับ ก็คือ Toyota ALIVE-X นะครับ
อืม
ที่เพื่อนๆคงได้ข่าวไปอยู่แล้วแหละว่าเขามีการจับมือครับกับ The One นะครับ The One Card นั่นเองนะครับของเซ็นทรัลนะฮะ
อ่า ก็เป็นการจับ partner เพิ่มเติมลูกค้าก็จะได้ประโยชน์มากขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ้าวงั้นแสดงว่างานนี้เขาก็ต้องมีการ ทำร่วมกับแอปของ Toyota เอง T-Connect ใช่ไหม
ถูกต้องครับก็คือเพียงแต่เพื่อนๆนะไม่ต้องมีโตโยต้าก็ได้
อ่า
ผมก็ไม่มีรถโตโยต้าครับผม
อ๋อไม่จำกัดแบรนด์
<laughs> แต่เดินเข้ามาภายในงานโหลดแอป T-Connect
ครับ
เชื่อม T-Connect กับบัตร The One ของเราถ้าเรามีอยู่แล้ว
อ๋อ
นะฮะรับไปเลย เห็นเขาบอกว่า 200 แต้มไอ้นี่เดี๋ยวเราไปเอาแต้มก่อนนะฮะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าใครที่มี The One Card อยู่แล้วนะ
นะ
แล้วก็มาที่งานนี้เนี่ยโหลดแอป T-Connect แล้วก็ Connect กันเอาไว้ให้เรียบร้อยเราก็จะได้เป็นการสะสมแต้มอยู่ในThe
ครับ ครับ
One Card นั่นเอง แล้วก็เอาแต้มจาก
ใช่
The One Card เนี่ยก็ไปใช้แลกสิทธิประโยชน์ต่างๆ ว่างั้นเองนะฮะ
ถูกต้องฮะก่อนที่เราจะไปที่แอป T-Connect หรือ The One Card เนี่ยเรามาดูรถกันดีกว่านะโคตรเท่
ครับ โอ้วันนี้เขาจัดแบบ GR เลยนะ C-HR GR Sport
โคตรเท่ โหอันนี้นะรุ่นที่หลายๆคนอยากได้เลยนะเนี่ยดูดิเขาบอกว่ามันสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง
นี่
24.4 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคันนี้
จริงๆ C-HR เนี่ยมันดูล้ำๆอยู่แล้วนะ แต่พอใส่เป็นชุดแต่ง GR เข้าไปเนี่ยมันดูโอ้โห
โคตรซิ่ง โคตรซิ่งเลยเนี่ยเพื่อนๆ
อวกาศและซิ่งมากนะฮะ
สวยทีเดียวนะ
แล้วคันอื่นก็ยังจะมีเป็นCorolla Cross นะฮะ
นี่ Corolla Cross คันนี้นะคือต้องบอกงี้ฮะ GR Sport อ่ะมันไม่ได้มีแต่แบบชุดแต่งรอบคันเท่านั้นนะตั้มเขามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบช่วงล่างด้วย
อืม อ่า
ทำให้มัน firm ขึ้น
ขับดีขึ้นขับดีขึ้น
สมชื่อ GR Sport นั่นแหละ
นะแล้วก็เห็นมีอีกคันหนึ่งเป็น Altis
นะครับ นะ Altis GR Sport เช่นกันนะฮะ
คันนี้ก็เป็นตัวแข่งที่ไปคว้า รางวัลจากอะไรนะสนามนบุกริงมาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ นี่แหละก็เหมือนกันนะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงช่วงล่างนะครับทำให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความสปอร์ตนะครับนะฮะก็เลือกเลยรุ่นพิเศษอย่าง GR Sport ได้เลย
อืม
นะครับผมนี่ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะภายในงานนี้ด้วย
อ่า
นอกจากนี้นะครับภายในงานนี้ครับยังมีความพิเศษอีกหนึ่งสิ่งนะครับนี่เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับผมก็นั่นก็คือนะครับบริการใหม่จาก T-Connect by Toyota ด้วยความร่วมมือกับพันธมิตร The One มอบคะแนนสะสมเพื่อทุกการใช้รถและใช้ชีวิตที่พิเศษยิ่งขึ้น มอบเติมเต็มความสุขได้มากขึ้นที่ Toyota และร้านค้าในเครือของ Central เรียกได้ว่าสมัครปุ๊บได้คะแนนปั๊บมานั้นมันคืออะไรครับพิเศษสุดอย่างแน่นอนนะฮะคือ welcome point นะฮะ2ต่อนะครับ คือต่อที่1นะฮะรับทันที200คะแนนนะครับเมื่อเพื่อนๆนะโหลดและสมัครแอป T-Connect นะครับของ Toyota นะแล้วก็เอามันเนี่ยไปผูกกับบัตร The One นะครับ The One Card ของ Central นั่นแหละครับผมนะจะได้รับทันทีเลย200คะแนนฟรีๆเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยอยู่ดีๆก็ได้คะแนน200คะแนนนะ ต่อที่2นั่นก็คือรับเพิ่มอีก 1,000 คะแนนนะเมื่อซื้อรถ หรือเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการของ Toyota นะเข้ารับเอารถเข้าไป service อะไรอย่างเงี้ยนะ ได้ 1,000 คะแนนเลยนะเพื่อนๆนะ แลกได้คุ้ม คืออะไรนะแลกได้คุ้มก็คือการ ใช้คะแนนเพื่อรับส่วนลดมากขึ้น2เท่านะครับ 1,000 คะแนนแลกรับส่วนลดได้200 บาทนะครับผมแล้วก็รับคะแนนง่ายๆนะฮะทุกการใช้จ่าย25 บาทเท่ากับ1คะแนนที่ศูนย์บริการของ Toyota และก็ที่ พิเศษไปกว่านั้นครับเมื่อเพื่อนๆนะเดินมาเนี่ยที่เซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยแล้วแบบอยากได้รถจองรถภายในงานนะครับได้รับคะแนน The 1 ไปเลย 5,000 คะแนนเพื่อนๆ ต้องบอกว่า 5,000 คะแนนนี่ไม่ใช่น้อยๆนะเอาไปเป็นส่วนลดซื้อช้อปปิ้งในเซ็นทรัลหรือเอาไปเป็นส่วนลดค่า service ของในศูนย์ของโตโยต้าก็ได้นะ สุดยอดนะโปรโมชั่นนี้เฮ้ยน่าสมัครเดี๋ยวผมขอตัวไปสมัคร T-Connect กันก่อนนะไป เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับกิจกรรมดีๆจากทาง Toyota นะครับ C-HR Day นั่นแน่แล้วอย่าลืมนะ
สะสมคะแนนกันเพลินเลยงานนี้
แน่นอนฮะเราหมูมีน้ำมีหนมให้กินด้วยนะกินฟรีเพียงแต่เพื่อนๆนะโหลดแอป
อ่า
T-Connect by Toyota นะฮะแล้วก็ผูกกับบัตร The One ซะนะฮะก็จะได้รับ
อืม
point ฟรีๆแบบผมนะฮะแล้วก็ไปเล่นร่วมกิจกรรมในงานได้หนมฟรีได้น้ำฟรีกินอิ่มหนำสำราญเลยนะฮะ
อ่า สำคัญคือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นสมาชิกของ The One Card เขาอยู่แล้วนะครับก็ไม่ยากเลยเพียงแค่เราโหลดแอปพลิเคชันของ T-Connect เข้ามา
ครับ
แล้วก็มาที่งานนี้นะครับแล้วเราก็ผูกบัญชีกันเอาไว้เลยนะฮะ
ครับผม
เราก็จะได้แต้มมาฟรีๆเลย
ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเกิดใครแบบมาถึงงานปุ๊บเนี่ยอยากได้คันนี้อยากได้คันนี้มาจองปุ๊บเนี่ย
โอ้โห
ได้แต้มไปอีก 5,000แต้ม
เอาไปเลย 5,000 แต้มเอาไปเป็นส่วนลดเดทซื้อ้เครื่องสำอางข้างหลังได้เลย
ใช่ไหม โอ ใช่ไหม
เสื้อผ้านะฮะด้านบนโอ้โหสบาย
ได้แต้มสะสมกันอีก ก็งานที่นี่จะจัดไปถึงวันที่
28 มิถุนายนนะครับ
28 นะฮะ
ก็ใครสนใจมาได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เพื่อนๆ
ก็ เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วล่ะไปจนถึงสัปดาห์หน้าเลยนะฮะวันที่
ครับผม
28
ครับเพื่อนๆก็ มาลองใช้ดูนะครับโหลดแอป T-Connect ดูเพื่อนๆทั้งที่เป็นลูกค้าของทางโตโยต้าอยู่แล้วนะมีรถโตโยต้าอยู่แล้ว
อ่า
T-Connect นี่ช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับแล้วก็มันมีบริการเสริมที่ผมบอกไปนะครับที่เขาจับมือกับ
อ่า
The One
ครับ
นะฮะส่วนที่เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของรถโตโยต้าก็สามารถโหลดได้เพื่อเอาแต้ม The 1 เนี่ยไปใช้ในส่วนลด อื่นต่างๆนะครับผม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยทางโตโยต้าเองเนี่ยเขาก็อยากจะให้ ผู้บริโภคทั่วๆไปเนี่ยได้รู้จักกับแอปพลิเคชัน T-Connect ของ Toyota ด้วยนั่นเองนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
ถูกต้องฮะ
ใช้ประโยชน์อื่นๆได้มากกว่านั้นอีกด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับผม
ก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะกับ อีเวนต์นี้ของ Toyota ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ครับผม
28 มิถุนายนนี้
ครับผมแล้วก็พบกันใหม่ครับกับ
นะฮะ
Auto Update นะครับมา
Auto Update by Grand Prix Online ฮะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด
ถูกต้องครับผม
Subscribe กันด้วยแล้วก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ
ครับผม ครับผม
นะฮะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ